We walk, take everything in sight. We're going till the world stops turning while we burn it to the ground tonight.
สวัสดีครับนะฮะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับรายการ Sulfur Sucker นะฮะ กับเกมที่มีชื่อว่า Warframe นั่นเองนะฮะ เสียงผมอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า
For generations you've slept. No purpose,
เพราะว่าเกมเสียงดังมาก
no call to wake you.
ครับไม่รู้เสียงดังไปไหนนะฮะ ผมก็เลยต้องถอดหูฟังเล่น นะครับ
But now,
ขนาดถอดหู ฟัง
something has risen from the ruins of the old war.
ผมยังได้ยินเลยครับ อะไรสงครามเก่าอะไรครับ แล้วก็เพิ่งมาอ่านนะฮะ เสียงดังมากเลย ไม่รู้เสียงเกมจะเข้าไมค์หรือเปล่าก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งชวนผมเล่นครับ อีเด็กคนนี้ไม่รู้มันเป็นใครครับ มันก็บอกว่า ใครก็ไม่รู้ มันบอกว่าพี่เล่นกัน ผมก็เลยลองมาดูก่อนนะฮะ อะไร อีอีนี่ใคร เฮ้ย มึงฟังกูนะ เขาเป็นของฉันเว้ย ผลักแม่ง ผลักแม่งเลย อะไรวะ ช็อต เฉย ตาย ไปกันเถอะ ไปไหนอะ
The Twin Queens, the sisters,
เอ่ อ
have sent their most beloved commander,
พี่น้อง
Vor, on an urgent mission.
พี่ น้องราชินี อะไร Commander Volt อะไร ใครมาเล่นเพเดกูอ่านไม่เห็นเลยเนี่ย
To protect the twisted crusade they have begun.
กูก็แปลแบบมั่วๆนะฮะ เพื่อปกป้องสงคราม
To transform the scattered colonies into an empire.
คอเซสคูเซด
To see that the Tenno,
ความรู้นิดนึงฮะ คูเซดนะฮะ
hidden in sleep,
คือ สงครามคูเซด
will never awake.
ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ เอาเขาออกมา ใครอะ เอามันออกมา ไม่ใช่เอาเขาออกมา เอ่อ ลงศพเหรอ มันเหมือนที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนเลย ขยับปากอะไรมึงเคี้ยวหมากอะ แปะลงไป อือหือ พลังเหลืองมาเชียว แงบ อะไรวะ อยู่ดีๆมึงก็เข้าหน้านี้ให้กูเลย Close your warframe ให้เลือกเหรอ Excalibur Slash Dash ฟันเร็วอะครับ Light Band ไม่รู้คืออะไร Super Jump กระโดดไกลอะ Raiden อะไรวะ รัศมีอะไรวะ ช่างมันเถอะ น่าจะรัศมีไกลมั้ง ต่อไปสายอะไรเนี่ย ไม่รู้อีกกันฮะ บลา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 แต่หน้าตาเหมือนผู้หญิงอะแม่งมีไอ้นี่ด้วย ไม่เอาอะ โหวตเฮ้ย เท่อะ Shock Speed Electric Shield Overload ไอ้เหี้ยนี่เท่สุดละ มีดาบด้วย เอานี้แล้วกัน
Wake up,
ตื่นขึ้น
Tenno.
เทนโน หลบไปแซด
I see the Lotus has tried to
ฉันเห็นโลตัส อะไรโลตัสวะ แต่แต่เขาแต่เธอสายไปแล้ว นายคือรางวัลของของฉันตอนนี้เทนโน ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ประมาณนี้นะครับแปลมั่วๆโดยผมเองนะครับ
No.
ไม่
We are taking this one with us.
เราจะพาเข้าไปด้วย
What has he done to you?
พาไปทำอะไรวะ
I can't lose another Tenno. I'm surging your Warframe's power systems.
อยู่ดีๆก็มีพลังขึ้นนะ มีของขึ้นมา ฟัดรถด่า อะไรเว้ยเดี๋ยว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 
Power. Defend yourself.
เดี๋ยวเดี๋ยว โผล่มาไม่ไม่บอกไม่กล่าว แล้วกูใช้อะไรยังไงล่ะเฮ้ยพาสหนึ่ง
Use your power, now.
โอ้ กดหนึ่งเพื่อ อืม รู้เรื่องอ่ะ รู้เรื่องเลย รู้ รู้เรื่องเลย โอ้ เกมนี้เริ่มมันแล้วฮะ เออ ก็ลืมบอกไปว่านี่มันเป็นเกมฟรีจาก Steam นะครับผม ไปไหนต่อ ยังไงต่อ กด กดหนึ่ง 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 กดหนึ่งเป็นการฟันนะฮะ เกมเฮี้ยนี่โคตรแปลกเลย อืม ไม่โดน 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 มีความรู้สึกว่าเหมือนจะโดนอะไรกูวิ่งก่อนแล้ว จังหวะ จัง จังหวะนี้ จังหวะนี้ ยิง ยิงกูอีกแล้ว เห็นกูเป็นประตูหรือไง Warframe Power Level Up เลย หรือเปล่าไม่รู้
An extraction ship is on its way, but the Grineer will be hunting you. Arm yourself.
ไป ไปกันต่อเลยนะฮะ แม่งเท่ว่ะ เอ้ย แต่กูเริ่มไม่เท่แล้ว มึงเหมือนคาบุโตะมากเลยเนี่ย ไอ้ด้วง ด้วงอะ โฮชิปอะ โฮชิป อ๋อ นี่วิ่ง spacebar กระโดด โอเค อะไร มีดาบกับกระบอง ดาบดิ เท่ แงะ อะไรวะ มันเป็นการชาร์จปะ มึงโดนกูเนี่ยแหละ อืม เอาบ่ เอา เอา เอาใช่ไหมเอา อือหือ กูนี่คิดถึงรีบอลเลย กด E อ๋อ Attack ธรรมดากด E เนาะ กูก็ล่อซะมึงตายเลย กูขอโทษ กูมาแล้ว Control Control Hold มึงวิ่งมาจะเทะ Stealth Attack อะกด E Stealth Attack Stealth มาให้กูเตลหน่อยมานี่ เสียง อะไร เครื่องบินขึ้นเหรอ
There's a cache of weapons ahead. Grab what you can.
อืม level up โอเค เลเวลหนึ่งแล้ว Excalibur นะฮะ ไม่รู้ ไม่มีใครเห็น กูกด E อะไรวะเนี่ย Poison Ammo full กูยังไม่มี Poison Ammo เลย อะไรวะ มีมีดกับมีปืน กลัวปืนดีกว่า มานี่ อื้อหือนี่กูอะไร นี่กู
Good.
นี่กูเทนโนหรือไร
The extraction point is up ahead.
เดนเนี่ย
Hurry before Vor finds out you've escaped.
สรุปว่า เออรู้สึกว่าตัวนี้จะชื่อเทนเทนโนนะจากจากตะกี้ที่เขาบอกว่า wake up เทนโนนะฮะ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมานะฮะ เราก็ยืนขึ้นเลยจังหวะนั้น อะไรวะ อะไรข้างบนเลขนับถอยหลังอะไร แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย ไม่มีใครบอกกูด้วย กด N แล้วมี map ไหมอ่า ตันใช่ไหมตัน คุณตันครับ คุณตันครับ ช่วยผมด้วยครับ เอ่อ โห งี้ อ๋อ เป็นการเล็งยิง อ้าว เอามึงหลบกูอ๋อ เล็งอิงอิงอิง มึงโดนกูนี่แหละ ธรรมดาที่ไหน นี่ แล้วเปลี่ยน เปลี่ยนอาวุธยังไงอะ กด E กด E เป็นการฟัน แล้วเราก็ถือปืนอยู่เรื่อยๆนะฮะ ใครยิงกู มีปัญหา มีปัญหา ไอ้นั่นนะมีปัญหา ใช่ไหมฮะ กู reload แป๊บ ใครเอา ใครเอาอีกไหม มีใครต้องการ ต้องการ อืม ฟันแล้วเลี้ยว ฟันแล้วเลี้ยว ธรรมดาที่ไหนล่ะ ไปไหนต่อวะ ปัญหานี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากครับ การปัญหาที่ถามว่าไปไหนต่อนะฮะ แต่ดูจากแมปแล้วเราต้องไปทางนั้นนะฮะ เพราะว่ามันมี เอ่อ สีสวัสดีเพื่อน กูวิ่งได้แค่นี้ใช่ไหมกูวิ่งได้แค่นี้เหรอ อ๋อ สไลด์ได้ โอ้โห เท่ด้วยนะ สไลด์หนอนเข้าไป
Take what you can. You will require resources to build yourself into a diverse and effective warrior.
มีใครไหม E อะไร attack อ๋อ attack แบบ สั้นๆนะฮะระยะใกล้ ระดับหนึ่ง tab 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 กูว่า tab พอแล้วล่ะ มันแตกแล้วนี่ tab อีก ไม่มี อ๋อ เปิดของ โอเค กู get มึงละ หาของในกล่องนี้ได้นะฮะ อะไรเนี่ย คืออะไรวะ sniper ammo กูไม่มี snipe อ่ะ นี่โคตร snipe เลยเนี่ย โคตร snipe เลย snipe สมัยนี้มันหน้าตาเปลี่ยนไปอะเกมนี้ภาพสวยจริงอะไรจริงอะเนี่ย กูไม่ กูไม่น่าเชื่อว่าแม่งเป็นเกมฟรี รู้งี้กูเล่นตั้งนานละ อะไร รู้สึกมันจะเข้า cutscene นะ ฮะ
You made it. There's the extraction ship.
ซับกูหายไปไหน เฮ้ย นี่มันแมงดา โดนยิง ไอ้โลน ไอ้โลนซ่า เป็นญาติกับเคโทสเหรอ
You're not ready to face Vor now. Use your melee weapon to block the beam and get inside.
กด F อะไร กด F แล้วได้อะไร มึงโดนอ้าว
This one is stronger than the rest. Lock the area down. This Tenno is
อืม อืม กูเลย กูเลย กูเลย
Quick, get to the console and release the lockdown.
กูเลย กูเลยอีกแล้ว
Do that, and I will guide you to your old ship.
ไปไหนไปนู่น นะ เดี๋ยวรู้ เลยอ่ะ เดี๋ยวรู้เลย
It's your only chance.
ไอ้ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวรู้เลย รู้เลย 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 กูชอบท่านี้จังวะ มันไม่มีชาร์จเหรอ
Your Warframe is out of power.
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว
Use another weapon.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายหาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูคิดถึง Metal Gear Rising วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชัดเลย เกมนี้สามารถทดแทน Metal Gear ได้นะ แต่ใครไม่มีเงินซื้อเล่น Metal Gear Rising นะฮะ มึงตายซะ
You need to go to the console to release the lockdown.
จังหวะนี้ แหละ เราวิ่งแล้วฮะ จังหวะนี้ กูเริ่มรู้สึกชอบเกมนี้ขึ้นมาแล้ว ถามว่าเกมนี้จบไหมใช่ไหม จบจบไหมจบไหมจบไหมมึงจบกับกูไหมล่ะ เลือดกูดูตรงไหนนะ หน้าสั่นงี้ป่ะ หน้าสั่นแล้วเลือดจะหมดอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ เหมือนเกมอื่นป่ะ วอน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 ไหนมีใครอีกไหมอืมโดนอะไรนะ เดี๋ยวต้องใจเย็นๆก่อน
I've marked the console on your map.
อ่ะกด X อ่ะ
You need to access it to release the lockdown.
เดี๋ยว ใจเย็นๆก่อน
Get out of there, Tenno.
พี่น้อง ค่อยๆ พูดค่อยๆจา
You will have to face Vor another time,
โอ้โห
when you're fully restored.
มึงค่อยๆพูดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็น มึงเคยฟังไหมค่อยๆพูดอะฮะ ปีนแป๊บ โอ้โห นี่กู นี่กูหรือไรเดนอืม ชาร์จเต็ม กูชาร์จเต็มแล้ว กูวิ่งแล้ว ไปละ อืม โดด มึงโดด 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 กู กูเริ่มงงแล้ว เอาไงครับ มีใครต้องการอีกไหมครับ ไปแล้วครับ เปิดประตูสิครับผม
A Tenno flows like fire across the battle terrain. Do you remember how to run on walls?
จำวิธีการวิ่งบนกำแพงได้ใช่ไหม ชีวิตนี้กูเคยวิ่งบนกำแพงมาเนี่ย กด spacebar ใช่ไหม โอ้โห นี่มันนินจาอวกาศ คือรีเคนเจอร์หรือเปล่า อ่า run to the high ground อ๋อฮะสัตว์กูไม่ไปก็ได้ไอ้ห่าอ่า run to the high ground กูให้ขึ้นไปแล้วกูจะขึ้นมายังไงเนี่ย กูไปดูตรงนู้นกัน มีอะไรไหม มี มีของไหม มีของอะไรวะ Open the stock locker stock locker แม่งกระสุนอะไรเนี่ย Rifle ammo เต็มแล้ว ไปก็ได้ อ๋อ ต้องกด space อ๋อ ต้องกด O ค้างนะ เอ้ย ไม่ใช่ กด space bar ค้างนะ ถึงจะวิ่งบนกำแพงได้ มีของไหม ไม่มีนะ shotgun ammo full กูยังไม่มี shotgun ใช้เลยเพื่อน ตรงนั้นมีอีกนะฮะ เก็บให้หมด อย่าให้มันเหลือนะ ไปทำกินนะฮะ เปิด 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 เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดได้ เปิดได้แต่มีของที่กูอยากได้ไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไปละ วิ่งไปหายานนะ อย่างที่ฟังเขาพูดตะกี้นะ เลือกสักอย่าง ธนู กับปืน มีปืนกูเอาธนูเดียว เท่ เท่ กูเท่นะ กูเท่ กู ลูกสาว ลาลาคอฟเฮ้ย
I'm not sure what Vor has done to your Warframe, but we cannot remove it now.
ลูกลูกชายลูกชาย กู
Just keep going.
ธรรมดาที่ไหนละ หลังนี่กูเต็มไป
Your ship is up ahead.
ด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอตัวคนยิงกูละ มึง มึง มึงตาย มึงตาย หลบแป๊บ เดี๋ยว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  ใจเย็นเย็นเพื่อน เพื่อนใจเย็น กูฟันมั่วละ เดี๋ยว จะตายทันทีเหอะ ไปละ ตะกี้ที่เขาให้เลือกธนูนะฮะ เราก็หยิบธนูมา ไอ้ให้เขาให้เลือกนะ เราก็หยิบธนูมานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มงงแล้วไปทางไหนวะ ทางนี้นะ โอเค เอ้ยผิดทางนี่หว่า ทางนู้นนี่หว่า เดี๋ยว งงเองละ เดี๋ยว นี่ไงมีปืนให้ด้วย ไหนขอลองปืนหน่อยดิ เฮ้ย น่าจะแรงอยู่ไหม เอาปืนดีกว่า อือหือ ทำไมหน้าตามันคุ้นๆวะ ธนูมันเท่อะ แงบ น่าจะจอดอยู่ธนูดีกว่า ธนูเนี่ยดีละ ปืนมีแล้วนี่จะเอาไปทำไม ใครมาเล่นเกมเยอะแยะเนี่ย กูก็เล่นนี่หว่า ไปว่าเขาอีกกู ไปต่อกันเลย วิ่งมาแล้ว ศัตรูอยู่ไหน ฮัลโหล นี่ โดนกูนี่แหละ ยืนงงอะไรเพื่อน Tap F cycle weapon hold F to cycle meet rank โอ้โห F เป็นการเปลี่ยนอาวุธนะฮะ แต่ F hold นี่คือยังไงวะ เป็นการชาร์จเหรอ ไม่รู้อะ อู้ กูรู้เรื่องเลย <laughs> เดี๋ยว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 ตะกี้ประตูมันอัตโนมัตินะ เราเราไม่ได้ฟันประตูขาดนะ ประตูมันอัตโนมัติไม่ใช่หันกลับไปดูก็ได้นะ เออ ไป กูเริ่มติดใจเกมนี้แล้วนะฮะ เกมแม่งเท่ ว่ะ
There it is, your ship. Hurry.
ย่อได้ปะย่อย่อ
Vor's reinforcements must be on their way.
ค่อยๆเดินไป ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เป็นการ stealth นะฮะ stealth ไป โอ้โห ดูน้ำดิ โอ้โห นี่ไม่น่าเชื่อว่าเกมฟรีนะเนี่ย แต่มันต้องเป็น in app purchase แน่นอนครับ เก็บตังค์ในเกมนะ อย่างเช่นซื้อของซื้อของอะไรอย่างงี้นะ ซื้อของซื้อของนะ ซื้อของซื้อซื้อซื้อของซื้อของ ลองซะดังเลย ร้องเบาๆได้ไหม กูมาละ ย่อก่อน กดอะไรวะกูเริ่มงงๆ เอ๊บเฮ้ยเชี่ยตกอ๋อมันยังไม่ตกยังไม่ตาย จังหวะนี้นะฮะเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะฮะ ตอนนี้มีอะไรบ้าง อะไรวะแบบแบบข้างหน้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ มึงไม่เห็นเพื่อนมึงเหรอโอ้ไปโอ้ไปโลกหน้าเลยเพื่อน <laughs> โอ้ยคิดถูกจริงๆที่เอาธนูมา เดี๋ยวต้องขึ้นยานใช่ไหมไปขึ้นยานอีขึ้นยานแมงดานี่อีกแล้วใช่ไหมเกลียดยานมึงจังเลย
Disengage the suppression system so we can restart the ship.
ทรงแม่งเป็น แมงดาบ้านเรานะฮะ
You'll have to bypass the security on that panel.
Hack Security เดี๋ยวเดี๋ยว space bar space bar อืม เคยพลาดที่ไหน จ้าจุ๊บจุ๊บ
Stop touching me, you...
ใครวะ
What? Are my senses deceiving me?
อืม ใครไม่รู้
Operator, is that you?
เสียบ เลย
The operator is in danger? I will need a few moments to cycle the engines.
เจออันตรายเหรอ ฉันจะ ฉันจะอะไรอ่ะ
Enemy reinforcements are here.
กูอ่าน ไม่ทันอ่ะ
Ship Cephalon, we require immediate extraction.
อ่ะใครตื้อดึงมาขอโทษด้วยครับ มีคนตื้อดึงมาครับ เดี๋ยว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 มึงใจเย็น เดี๋ยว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  อีหน้าหนวด เทนโน อะไรสักอย่าง มึงไม่สามารถ อ่า มองเห็นอะไร ไปโลก ไปโลกหน้าซะ อีเวน ยิงกูจังเลย กูอดอ่านเลย โอ้ มีบินหลบด้วย แดดหลบเหรอ สวัสดีครับผม อืม อืม กระโดด กระโดดแล้วฟันลงมาได้ skill ใหม่อีกแล้ว อะไรวะ ให้กูไปไหนอะ ผมทำอะไร ใครมันยิงกูนักหนาวะเฮ้ย กูเจอแล้ว กูพบตัวแล้ว กูพบตัวแล้ว ฟัสรถ เอาเชี่ย ชาร์จไม่เต็ม ดูตรงไหนว่าชาร์จ เต็มแล้ววะ
Tenno, the ship is ready.
โอ้โห
It's time to leave.
ตัวตัวนี่ขาด ตัวนี่ขาดเลย เลเวลแปด Escape หนีเอาตัวรอด Awakening ขึ้นยานแมงดาหนีละ ยานแมงดาเปลี่ยนสีได้ด้วย ปิ้ว ไปเฉย
Operator, you have returned.
Operator
I am Ordis,
you are return I am order คุณสามารถกลับไปได้
Shipcephalon, a shadow of my former self. I cannot serve the operator in such a condition.
เอ่ อ ชื่อ a shadow of
Order me to self-destruct. I will understand.
former อะไรสักอย่างนะฮะ โอ้ โอ้ I need all skin cell อะไรเนี่ย
The Grineer are ravenous for this old technology. It is superior to theirs.
เติร์ดเติร์ดเติร์ด เราอยู่ในโหมดออนไลน์ เหรอครับก็มันเป็น
Perhaps there are systems left in the orbiter compartment?
เกมออนไลน์นี่เนาะ แต่แม่งเป็นเกมที่กินใจมากครับท่านผู้ชมครับ ไง ต่อดี
Look at this madness. Those savages. Components have been removed. The lower orbiter compartments have no life support.
เลิก พูดมากแล้วบอกทีว่ากูจะไปไหน ต่อ
Why did the operator abandon me?
ออฟไลน์ ออฟไลน์ ออฟไลน์เข้าออฟไลน์ได้ไหม
Arsenal management could be restored if the operator wishes it.
install อ่าอะไรสักอย่าง โอ้ ผมนี่งงเลย install install ให้กูเข้าไปเหรอ ขอดูฉากก่อนดิ โอ้เฮ้ย มัน มันจริงจังอะมันโคตรอะเอ่อ restore อาชีพเหรอ ไม่รู้อะไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะภาพสวยมาก คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนกำลังหาเกมฟรีที่ไม่เสียตังค์นะฮะ ที่เมามันและเป็นวงวาวคนที่สามอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับเกมนี้นะครับ เป็นเกมหนึ่งในดวงใจ ตอนแรกบอกจะไม่เล่น <laughs> ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณ ขอขอบคุณที่ทำให้ผมได้เล่นนะครับ ขอขอบคุณไอไอเด็กเวรนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณหมาข้างบ้านนะครับ ที่ทำให้ผมได้เล่นเกมนี้ มันเกี่ยวตรงไหนวะ โอเคนะสำหรับวันคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วกูเดินไปเดินมาเนี่ย ให้บันไดมันขึ้นลงลงเล่นๆนะมันจะขึ้นอีกไหมบันไดบันไดปิดบันไดปิดกูเดินกูเดินไปเปิดอะเล่นอะไรเนี่ย must be ready to go rank นะฮะ มีคนพิมพ์มาข้างล่างนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ยี่สิบ นาทีละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บายแจ้